ไป มาด้วย โอ้โหดูนะฮะเต็มปากนะครับนี่นะครับดูนะฮะ นี่นะครับเหยื่อไม่แตกแดกเฉยนะครับเต็มปากนะครับกับสปิวเทพ Burapa สวัสดีครับผม พบกับผมเองแล้วนะครับผมวันนี้นะครับกับช่อง Burapa fishing นะครับ วันนี้ผมพานานาทุกคนมาตกปลาบน แพ น้าจ่อยนะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับตามที่ผมบอกไว้ว่าผมจะมา ไล่ทำคอนเทนต์แต่ละแพนะฮะ
Okay.
นะครับวันนี้ผมก็มาขึ้นแพน้าจ่อยนะครับวันนี้ผมก็มากับนี่นะครับผม
กินอย่างไวอ่ะ
ทีมงาน นี่นะครับน้าเอ๋
นี่ครับนี่ครับ
หรือน้าบอยนะครับเจ้าของ ขนมปัง
พี่ฟิตครับ
พี่ฟิตครับผมนี่นะฮะวันนี้เรามาครับนี่นะฮะกับน้าถาด้วยนะฮะ
Okay.
สวัสดีครับ
นี่นะครับ น้าถาก็สมาชิกใหม่นะฮะ สองคนนี้ทั้งคู่นะฮะไม่เคยเข้าในช่องเราสักทีนะ นี่ฮะวันนี้ก็มาดูกันนะว่าเราจะหมาหรือเปล่านะครับ
นานๆตกปลาห่างทีนะครับ
เนี่ยน้าถาก็ตี5คันนะผมก็ตี4คันนะครับ เนี่ยน้าเอก็จะตีน้าตีกี่คัน
สาม
3นะ
สาม
ว่าจะไม่นะสุดยอดจังเลยนะตีน้อยจัง
น้อย สามมันก็ได้ปลาเยอะแล้ว
เฮ้ย จริงว่ะครับเหมือนเดิมนะครับผมสปาร์ตันในตำนานนะครับ เหมือนเดิมนะผมเวท85นะฮะแล้วก็
แค่ไหนร้านหนึ่งไม่ขาย
ใช่แล้วก็ลอกนะฮะก็เบอร์ 2,000 สาย8ปอนด์นะครับ
ลงไปเก็บ
ส่วน ชุดหน้าก็เหมือนเดิมนะครับผมเนาะแต่ก็วิ่ง วันนี้ผมใช้ 0.8 นะครับ ลองดูนะครับนี่นะฮะตะกี้มันวุ่นวายนะครับตอนขึ้นเรือนะเรือจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ
Okay.
มันเลยไม่ได้ถ่ายนะผมเลยไม่ได้ถ่ายก็เลยมาถ่ายบนแพเอานะฮะเดี๋ยว ยังไงนะครับเราก็มาตามหาปลานิลเหมือนเดิมนะครับผมบรรยากาศวันนี้ก็ครึมๆนะครับถือว่าดีนะผมว่าดีนะ มันไม่ร้อนมันไม่เย็นมากมันลมเอื่อยๆเบาๆ ดูนะฮะว่าวันนี้เราจะได้ปลานิลสักกี่หางนะครับ ตามชมกันนะครับผม
ป
ใช่อุ้ยใช่ปลานิลด้วย
นี้ ตัวใหญ่ด้วย
ตัวนี้ปลานิล
บอกแล้วปลานิล
ตัวนี้เหมือนตัวนี้ไม่เหมือนไม่ใช่
มันพันกันมั้ยน่ะพันกันนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไม่
น้ำหมดเลย ระวัง ระวังไม่โดนแล้วกัน อันนี้ก็เตือน เอานะผมไปวัดแล้วเนี่ย ตัวนี้เหรอเคลียร์ ก็ปลานิล
ทีเดียว โอ้โหตัวนี้ไซส์สวยนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ โอ้ยตัวนี้นะดู นี่นะฮะนี่ในฝ่ามือนะฮะ ตัวนี้มีแน่ๆครับโล4โลครึ่งนะเดี๋ยวเรา gripper นะครับจะไปนะ
Okay.
ใส่พี่อีผมขาดพอดีนะครับนี่นะฮะเนี่ยนะเบ็ดติดปากเนาะเอาถ่าถือ gripper นี่นะฮะ โอ้โห
โอ้ขาดพอดีเลย
ขาดพอดีเลยฮะ นี่นะฮะเนี่ย นี่นะครับมันขาดจากตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่อะไรหรอกครับน่าจะเป็นสายเก่าผม
อันนี้เข้ากล้องได้นะครับ
ไม่ค่อยได้ตกโอ้ยมีตะเพียนเข้าไปตัวนั้นเนี่ย นี่นะมันขาดตรงนี้สายน่าจะเก่าเหยื่อยังไม่แตกนะฮะนี่นะฮะ ตัวสวยๆครับยกขึ้นโชว์หน่อยเอ้ยนี่ โอเคนะครับสองตัวเราเนาะไอตัวแรกตะกี้มันแบตหมดนะฮะพอดีโอ้นี่นะกินนะฮะ
ตัวแล้วครับ
น่าจะเป็นตะเพียนครับเอาหน้าท้าเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันโอเคนะเดี๋ยวนี่เป็นหน้าเป็นตะเพียนเดี๋ยวยังไงผมถ่ายอีกทีเนาะเสียดายนะครับตัวตะกี้ไม่ถ่าย ปลาอะไร
ปลานิล
เฮ้ยนินไหมเฮ้ยนินไหมนิน เคียร์ นี่เดี๋ยว นี่นะฮะดูว่า เอ๋เรากำลังทัก พอดีเลยนะ นี่ฮะดูไปนะ ถ่ายยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก หนึ่งสอง แจ๋วเกตตาเบ็ดออกก่อน เอาครีมอะครีมในนะผม ปลานิลครับปลานิลครับ เปิด นั่นแหละ เห็นไหมเห็นครีมแดงไหม เนี่ยแหละจับตาเบ็ดดึงออกก่อน เฮ้ยแต่เธอมากินมันเหมือนไม่ใช่เลยวะนั่นเองนะ ผมมาต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ถ้านับรวมๆนะตัวแรกผมถ่ายไปแล้วแบตมันหมดนะ แล้วตัวที่สองมันวัดไม่โดนนะครับแล้วตัวที่สามก็วัดตีนะแล้วตัวที่สี่ตามมานะ นี่ เอายัง ไหนดึงถอยเข้าข้างในก็ได้ ดึงดันแล้วเข้าไปในปากมันก็ได้ให้มันหลุดดึงเข้าไปข้างใน
ตัวไม่ใหญ่
เฮ้ย อย่าไปคิดอย่างนั้นสิ นี่นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดูกันจะชัดนะครับ นี่ เห็นตัวยังครับเห็นตัวยังครับ ตัวสวยครับตัวสวยครับใจเย็นครับ โอ้โหตัวนี้มีไซส์เหมือนกันครับโอ้ยเอาคันดีกว่าเอาคันดีกว่า เอาคันเหมือนทำผลผมไปแก เออ เสียดายว่ะ ตะกี้น่าจะ
ทำไงวะน่ะ
ไม่ตะกี้น่าสวิง
นั่นแหละม้วนปลายนะ
ตะกี้น่าสวิงอันตักมันจะได้ช็อตนี้ไปสองตัวเลยนะ ตัวนี้อุ้ยตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวที่คิด ครับมาวางนี่ครับมาวางนี่ครับ โอ้โหนี่ครับสัมภาษณ์คนตกนะครับ แน่นอนนะครับ
ตัวแรกเลยครับตัวแรกในชีวิตเลยครับ
นี่นะฮะเป็นไงฮะนี่ฮะสปิวเทพ Burapa นะครับ นี่ครับกับขนมปัง พีฟิตนะฮะเป็นไงครับ ตัวไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ย นี่นะฮะมือผมนะนี่นะน่าจะเกือบศอกได้
ดัน
ตัวนี้น่าจะมีนะฮะโลสี่อะโลสามโลสี่ ระวังนะระวังเลยนะหลุดพอดีครับ นี่ gripper ครับ gripper คนไทยยกโชว์หน่อย โอ้โหหนาตึ๊บเลยครับตัวนี้
โลกว่า
ตัวนี้แม่งหนาว่ะหนานะครับตัวนี้นะ
Okay.
โอ้โหตัวที่ไหนวะตัวที่สามแล้วเนาะ
ตัวที่สามแล้วครับ
โอเคตาม ไม่กดขึ้นไม่กดออกยาวเลย ตักเลยโอ้ได้ไม่ตัก ไม่ถึงเหรอ
อันยาวใช่ไหมเนี่ย ที่ตัก
อันยาว
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวว่ะ เหมือนเดิมเลยนะ ได้ปลา
แต่มันต้องมาทีเดียวเดี๋ยว ใจเย็น ด้านล่างนั่นแหละผมก็ยังว่านะไว้ทำไมได้หรอ ทาถอยเบาๆถอยนิดนึงค่อยๆเบาๆค่อย
เอามันลอยหัวเบาๆตัวใหญ่เนี่ย3 โลกว่า คนอัด
มีอะไรไหมเนี่ยใต้นี้
<laughs> ทำอะไรกันครับสองคนครับ ไอ้คนตักก็ไม่ตักสักที ไอ้ยา
ปล่อยถึงแล้วผมถึงไหมเนี่ย
เดี๋ยวล่องลงไปเลย
ว้า
มาครับมาเรื่อยๆครับเหมือนเราขายโอ่งครับ
อุ้ยหนักตึ๊บ
Okay.
ตึ๊บตึ๊บ นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ใส่ประมาณสัก มีนะโลหนึ่งนะผมว่านะ
เรื่อยๆ
โอเคนะครับ โอ้ตัวสวยๆนะฮะ นี่ไงเอา
หาไป
ปลาน้อย
ตีนด้วย
เอาละครับมันกำลังเบิร์นนะตะกี้นะ
เอาคันนี้ก็หย่อนแล้วเนี่ย
โดนกัน
โดนกัน
โดนเหรอ
หันไปอีกทีนะฮะ
เจ็บไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่ต้องเล่น นะไม่อย่าเพิ่งหมุนเลยเดี๋ยวผมจะได้วางไว้ก่อนนะแค่ ทันแล้วนะทันแล้ว ดูทีเดียวดู มันไม่มาจริงๆนะ
เออ
ติดตาเบ็ดผมบ้าเออ ยังไงเนี่ย วางไว้ไหนนะครับ นี่นะครับตัวนี้ ยังไงก็มีเลยครับโลหนึ่งแน่ๆนะตัวนี้นะ นี่ครับเต็มปากนะครับนี่นะ เต็มปากนะจ๊ะ โอเคครับผม นี่นะครับผม
นี่กลัวตัก
มาอีกตัวหนึ่งนะโอ้ยเสียงล็อกไหนโอ้ยหลอก
ครั้งแรกไม่โดน
นี่นะครับผม พอดีตะกี้กล้องมีปัญหานิดนึงนะครับก็เลยไม่ทันได้
อ้วนตับ
โอ้ยตัวนี้อ้วนอีกแล้วครับอ้วนอีกแล้วครับ ดูนะครับเหยื่อนะครับ ยังไม่แตกแล้วนะครับเหยื่อไม่แตกแดกเฉยนะครับเต็มปากนะครับกับสปิลเพพ Burapa หัวปลานิลนะครับกับ ดูกันหน่อยครับเราไปดูกันหน่อยเราไปดูกันหน่อยไปดูกันหน่อย เราไปดูกันหน่อยเราไปดูกันหน่อย โอ้โหอะไรเนี่ย
อัดมาทางนี้เดี๋ยวมันจะได้ไม่พันคันริมอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เออนั่นแหละ
อะไรกันเนี่ยครับกินหมี่ครับใจเย็นครับ
นัวครับตอนนี้ปลามันกิน
ดูฮะอาบูนะฮะอาบูบิ๊กเกมนะครับ <laughs> ดูคนอัดครับ เรียบร้อยครับ
นี่ครับ
แล้วเดี๋ยวดูแล้วครับผมจะให้ดูอะไรอย่างนะครับ อันนี้คือลอกอาบูนะฮะแต่คันนะฮะ
อุ้ย
ดูคันนะฮะ
อ้วนตึบเลย
คันนะคันรู้สึกจะเป็นคันสปินมั้งเนี่ยฮะใช่ไหม
ของจีโน่สปินครับ
<laughs> นี่นะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวยังไงก็ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นแล้วนะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งแล้วก็ จะเก็บกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายตัวนี้น่าจะถ่ายตัวสุดท้ายเนาะเดี๋ยวยังไงไปดูปลารวมกันเลยนี่ฮะนาเอ๋
Okay.
ก็ มันก็กินเรื่อยๆนะครับเนาะกินเรื่อยๆนะครับ
กินทั้งวัน
ตะกี้กินที2 คัน3 คันรวดเลยนะฮะ นี่ครับ ใครสนใจหมายนี่ก็เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะฮะเบอร์โทรไตกับ ชื่อเฟซเนาะชื่อเฟซของไตนะฮะ นี่นะมันก็กินหมดนะครับซ้ายขวากินหมดนะฮะ แต่พวกผมจะเน้นทางขวาหน่อยนะเพราะไต รู้สึกว่าเขาจะอ่อยทุ่นอยู่ทางนี้นะฮะ นี่นะฮะแดงเถือกครับแดงเถือกแล้วครับตัวนี้ แดงเถือกแล้วครับ แดงเถือกแล้วครับตรงนี้ แดงเถือกแล้วครับ โอ้ยตัวนี้ครับมีแน่ๆครับโล2แน่ๆแดงเถือกนะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นกันไหม เพื่อนๆเห็นกันไหม นี่นะครับนี่ครับ มือตักผักกาดนะฮะ
มือตักเราจ้างมาจากแอฟริกาใต้
ใจเย็นครับใจเย็น
เอ้า
นี่ครับผม
โอ้ยแดงปิด
โอ้โหตัวนี้ตัวผู้ฮะ นี่นะครับจะลำบากเลยนะฮะเพราะว่าบาร์มันยาวไปนะ <laughs> โอเคโอ้ โอ้ทุกตัวมันเป็นโลทุกตัวนะ
โลอัพ
โอ้ ดูนะดูฮะโอ้โห หาดูกันเองนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวให้เทียบกับ ขวดนี้นะฮะ ขวดโค้กเนาะโค้ก2 ลิตรนะฮะเนี่ย นี่นะครับโค้ก2 ลิตรนะฮะ
เท่ากันเลย
เท่ากันเลยนะฮะนะดูนะฮะ โอ้โหดูนะฮะ เต็มปากนะครับนี่นะครับดูนะฮะ นี่นะครับตาเบ็ดนะฮะ นี่นะครับ
เบอร์หนึ่ง
เต็มปากนะจ๊ะโอ้โหตัวสวยไว้ตัวนี้ไว้
แล้วจ่อยอ่อยไว้ทุ่น
นะครับผมก็ตอนนี้ก็ผมก็เก็บอุปกรณ์หมดแล้วนะฮะผม
มันมีอีกทุ่นนึงมันลอยหายไป
ก็ตอนนี้ก็
อยู่ฝั่งนี้ครับ
จบกับทริปนี้นะครับทริปที่แพน้าจ่อยนะฮะ น้าจ่อยที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับผม ก็พอดีฝนก็มากำลังมานะฮะนะประมาณเวลาตอนนี้ประมาณ5 โมงเนาะ5 โมงครับนี่ฮะปลารวมที่เราได้นะครับนี่นะครับดูนะฮะ
Okay.
นี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ตัวนะครับผม หลุดไปนี่ เสียดายนะหลุดไป
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งเลยนะเนาะ
ครึ่งครึ่งเลย
แบบ หลุดเยอะหลุดเยอะหลุดเยอะครับ
นานๆตกที
ใช่นะฮะนี่ฮะนันถาเป็นไงฮะสัมภาษณ์หน่อยโอเคนะ
ยอดเลยครับทริปวันนี้ครับ
นี่ฮะนี่ฮะเข้ามากับร่วมทริปเราครั้งแรกนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่เจ้าของแพนะครับผม นี่นะครับผมนี่คือน้าจ่อยนะครับเนาะ
ครับ
แพตัวนี้ชื่อแพอะไรครับน้าจ่อย
จ่อยบ้านปราบครับ
จ่อยบ้านปราบนะครับผมตั้งอยู่ที่ไหนครับเนี่ยตั้งอยู่ที่
สนามแข่งเก่า
สนามแข่งเก่านะฮะ
ปกแดง
ปกแดงนะครับเนาะจังหวัดชลบุรีเนาะ
ระยองครับ
ระยองเอ้ยเนาะอยู่นี่อยู่โซนระยองครับปกแดงระยอง
ครับ
อ่างนี้ชื่ออ่างอะไรครับเนี่ยอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับผมถ้าอยากมาติดต่อน้าจ่อยยังไงครับ
อ่างหนองปลาไหลครับ ก็โทรเบอร์094ครับ
ครับ094
563 4685ครับ
563 4685นะครับผมหรือว่าถ้าจะติดต่อทาง Facebook
ก็ปิติพัฒน์ครับ
ยังไงครับ Facebook อะไรนะฮะ
ปิติพัฒน์
ปิติพัฒน์นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเอาเฟซของน้าจ่อยลงใต้ลิงก์ให้ดูนะฮะว่าใครอยากสนใจก็มาได้คิดค่าบริการยังไงครับน้าจ่อยครับ
กลางวัน600กลางคืน700ครับผม24 ชั่วโมงก็1,300ครับผม
Okay.
24 ชั่วโมง1,300มีของน้าจ่อยมีกี่แพนะครับ
มี2แพครับ
มี2นะครับเนาะอันนี้ที่ผมขึ้นที่เป็นแพที่แพ2นะครับมีแพ1กับแพ2นะครับเนาะ
แพ 2ครับ
ก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ติดต่อน้าจ่อยได้นะครับเนาะ
ครับผม
โทรมาหรือว่าเข้ามาในเฟซก็ได้นะครับโอเคนะครับผมก็นี่นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับทริปนี้เราก็ลาไปด้วยปลานิลนะฮะแต่เพียงเราได้มาสักหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่เยอะนะฮะทริปนี้ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะฮะดูตัวนี้นะครับนี่ครับนี่ โอ้ตัวนี้นะฮะตัวนี้หนาตึ๊บเลยนะฮะ นี่ฮะก็ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe นะฮะกับช่อง Burapa fishing นะครับยังไงก็ ทริปหน้าผมพาไปที่ไหนก็ตามชมกันนะครับผมยังไงชุดนี้ทริปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับโอเคนะครับทุกคน มองกล้องหน่อยเรา โอเคสวัสดีครับ